สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ สวัสดี FC ของป้ามี่นะคะ วันนี้นะคะป้ามี่ก็จะแวะมาทักทายกันนะคะ วันนี้นั่งทำงานนะคะ ก็ไม่ได้ออกไป รอบนอกนะคะ ไม่ได้ไปหาลูกค้าที่ข้างนอกก็มาแชทคุยกันกับ คุณลูกค้าในบ้านนะคะ ในออฟฟิศของป้ามี่นะคะ ก็เดี๋ยวรอบเย็นก็อาจจะ ไป cooking นะคะ เมื่อวานนี้มีหลังไมค์นะคะ มาทักทายป้ามี่นะคะว่า ป้ามี่แล้ว ทำงานด้วยแล้วไป cooking ได้ยังไงไม่เป็นไรนะคะป้ามี่มี บ้านของป้ามี่เนี่ยป้ามี่จะแบ่งมาเป็นโซนของออฟฟิศด้วยนะคะ ในบ้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ถอดแค่เสื้อคลุมออก แล้วก็ไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะ ไม่ได้ทำใหญ่โตอะไรป้ามี่ทำอาหารจานเดียวนะคะ ก็แค่อยากมาทักทายพูดคุยกับ เพื่อนๆในช่อง YouTube เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แล้วก็ คุณแม่บ้านนะคะ คุณแม่บ้านก็บอกว่า โอ้มันใช่สิ เพราะว่าตัวมีความพร้อมจริงๆไม่ใช่นะคะป้ามี่ก็ยังลำบากอยู่ไม่ได้มีต้นทุนอะไร แล้วก็ไม่ได้สุขสบายอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือยังต้องทำงานยังต้องดิ้นรนอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าการที่เรามา take care ดูแลตัวเองนั้น หมายความว่า ป้ามี่ยกตัวอย่างให้คุณแม่บ้านฟังดีกว่านะว่า อย่างสีทาเล็บขวดหนึ่งนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องความแต่งตัวของหญิงๆนะคะ ก็คือขวดหนึ่งเนี่ยป้ามี่ซื้อมาก็ใช้ได้เป็นเดือนค่ะนะคะ ใช้ได้เป็นเดือน แล้วก็ แป้งตลับหนึ่งเราก็ใช้ได้ไป 3-4 เดือนหรือว่าปีหนึ่งเลยอย่างนี้นะคะ มันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้คุณแม่บ้านนะคะ มานั่งแบบว่า โฟกัสเรื่องซึมเศร้า โฟกัสเรื่องธุรกิจไม่ดีนะคะ คุณแม่บ้านคะธุรกิจไม่ดี เรา ธุรกิจมันตายแล้ว เรายังไม่ตายนะคะ เราจะต้องเดินไปกับการทำมาหากิน จะได้มากได้น้อย เหมือนป้ามี่ทำทุกวัน จะได้มากได้น้อย ป้ามี่ก็ต้องทำนะคะ ก็ต้องทำ ก็ต้องทักทายลูกค้าทุกๆวัน เพื่อ ให้ลูกค้ามองเห็นว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้แค่ประคองตัวเองไปได้เท่านั้นเองนะคะ คุณแม่บ้าน ก็วันนี้ป้ามี่นะคะ อยากจะมาขออนุญาต ทักทาย FC ของป้ามี่อีกครั้งนะคะว่าอยากจะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็กด ติดตามป้ามี่นะคะ ป้ามี่ขอบคุณมากๆเลย ถึงแม้ว่า FC ของป้ามี่นั้น ไม่ใช่หลักล้นหลามอะไรนะคะ แต่ว่ามีคุณค่าทางใจของป้ามี่มากเลย แล้วก็ป้ามี่ได้รับความสุขตรงนี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ป้ามี่ก็ขออนุญาตอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับการทำงานนะคะ สวัสดีนะคะ